สวัสดีค่ะทุกคนค่ะไม่มีเวลาออกกำลังกายใช่ไหมคะแล้วก็ชอบกินจุกกินจิกแต่ว่าอยากหุ่นดีอยากผอมนะคะขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ BomB นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ช่วยลดไขมันและสลายเซลลูไลท์ได้ถึง 5 เท่าเลยนะคะ ทุกคนค่ะโดยแค่ทาเฉยๆค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องแรปไม่ต้องพันให้วุ่นวายเลยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะ ทาแล้วนะคะ ไม่มีความปวดแสบปวดร้อนแต่อย่างใดทาแล้วแค่จะมีความวูบวาบมากกว่าปกติแค่ในช่วง 5-10 นาทีแรกเท่านั้นนะคะ พอหลังจากผ่านไปนะคะ ก็คือจะมีแค่ค่ะความวูบวาบแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะไม่แสบร้อนไม่ดิ้นตายนะคะคือจะบอกว่าหลังจากที่ทาแล้วเนี่ยนะคะเขาจะทำงานตลอดเลยนะคะ จนกว่าเราจะอาบน้ำออกนั่นเองนะคะ คือทาทิ้งไว้และคือไปทำกิจกรรมประจำวันของคุณได้เลย ไม่ว่าจะทำงานบ้านไม่ว่าจะทำงานออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ และที่สำคัญใครที่ทำงานออฟฟิศนะคะ จุดนี้สำคัญมากกลัวว่ากลิ่นจะฉุนกลิ่นจะแรงและไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่า บอกเลยนะคะ ว่ากลิ่นไม่ฉุนเลยทุกคนคือมีความกลิ่นอ่อนมากนะคะ คือแบบทาแล้วคือแบบธรรมดาคือมีกลิ่นความแบบหอมอ่อนๆนะคะทุกคนค่ะคือสามารถทาแล้วคือใช้ชีวิตปกติได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ BomB นะคะ1กระปุกแบบนี้นะคะ ราคา 330 บาทนะคะ ทุกคนค่ะมีค่าจัดส่งด้วยนะคะ 50 บาทนะคะ ทุกคนค่ะหรือว่าสั่ง 2 กระปุกนะคะ ราคา 660 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็โปรโมชั่นนะคะ 3 กระปุกนะคะ ราคา 900 บาทนะคะ แล้วก็ 5 กระปุกนะคะ 1,400 บาทนะคะ และ 10 กระปุกนะคะ 2,400 บาทนะคะ คือตัวที่เป็นโปรโมชั่นนี้คือส่งฟรีทั้งหมดนะคะทุกคน